Deadpool 3 เรต R แน่นอน แล้วจะเป็นส่วนหนึ่งของ Marvel Cinematic Universe Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับข่าวคราวที่น่าสนใจ แล้วก็ประเด็นต่างๆที่อยู่ในวงการภาพยนตร์นะครับ ที่เขากำลังเป็นกระแสพูดถึงกันทั่วโลกครับ แล้วไอ้ที่ว่าพูดถึงกันทั่วโลกเนี่ย ณ วินาทีนี้คงไม่มีจักรวาลไหนได้รับความสนใจไปมากกว่า Marvel Cinematic Universe ครับ หลังจากคลุมเครืออยู่นานนะครับ ตอนนี้เป็นการคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าตัวละคร Deadpool จะเป็นส่วนหนึ่งของ Marvel Cinematic Universe ครับ ตัวดิสนีย์เองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยซ้ำไปครับ ถ้าหนังจะออกมาเป็นเรต R ที่ผู้ชมอายุต่ำกว่า 17 ปีต้องมีผู้ปกครองไปชมหนังเรื่องนี้ด้วยครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการยืนยันครับว่าทาง Marvel ก็จะทำคล้ายๆกับตอนที่ Deadpool ยังเป็นของ Fox ครับ นั่นก็คือจะเป็นหนังร่วมจักรวาลครับ แต่เนื้อหาของ Deadpool จะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเส้นเรื่องหลักของ Marvel Cinematic Universe เท่าไหร่ครับ แบบนี้มันก็คล้ายๆตอน Deadpool 1 กับ Deadpool 2 นะครับที่ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ X-Men เรื่องอื่นครับ เน้นไปที่เรื่องราวของตัวเองมากกว่าครับ เพราะว่าโทนเรื่องของ Deadpool เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านอยู่แล้วครับ อย่างไรก็ตามนะครับหนังก็ยังไม่ได้มีกำหนดอะไรออกมาแน่นอนครับ Marvel บอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างยังอยู่ในขั้นตอนของการเขียนบท แล้วก็พัฒนาโปรเจกต์เท่านั้นครับ แล้วก็ยังบอกไม่ได้ครับว่าหนังจะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ หรือว่าเข้าฉายเมื่อไหร่กันแน่ที่แน่ๆก็คือ คงจะไม่ได้มีการเปิดกล้องเร็วๆนี้ในปีนี้แน่นอนครับ ตัวเควินไฟกีเองนะครับบอกว่านอกจากฝั่งทางทีมสร้างที่ต้องใช้เวลาในการพัฒนาบทพักใหญ่ๆเนี่ยตัวของแรนเรโนเองตอนนี้ก็งานยุ่งมากๆครับตารางงานเนี่ยแน่นไปอีกยาวเลยครับเพราะมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่เจ้าตัวไปรับเล่นเอาไว้นะครับกว่าจะหาช่องได้กลับมาสวมชุดเดดพูลได้เหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องใช้เวลารอกันนานพอสมควรครับนั่นหมายความว่ากว่าจะหนังเข้าฉายก็คงจะต่ำๆกว่าปี 2023 นู่นเลยทีเดียวครับแบบนี้น่าเสียดายเหมือนกันนะครับถ้าหนังฮิตระดับเดดพูลต้องทิ้งห่างภาคต่อเนี่ยจากเดดพูล2ที่เข้าฉายในปี 2018 เนี่ยถ้าจะไปเข้าฉายอีกปีในปี 2023 เนี่ยก็เท่ากับว่าหนังภาค 2 กับภาค 3 เนี่ยจะมีอายุห่างกัน 5 ปีเลยทีเดียวครับส่วนตัวแรนเรโนเองปีนี้ 2021 เนี่ยแกอายุ 44 ปีครับกว่าเดดพูล3จะได้ถ่ายทำจะได้เข้าฉายเนี่ยแกก็อายุนั่นแหละครับ46 47นั่นแหละครับแต่ยังไงซะก็คงจะไม่เป็นปัญหาครับเพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วครับตัวเดดพูลเนี่ยถึงแม้ตอนที่เขาจะไม่ได้สวมหน้ากากนะครับเวดวิลสันเองก็เมคอัพหนาเตอะอยู่แล้วครับเรียกว่าการแสดงใช้เสียงเป็นหลักครับตัวของแรนเรโนคงจะเล่นบทนี้ไปได้อีกนานครับ ส่วนตัวแรนเรโนเองนะครับถือเป็นดาราจอมโซเชียลอยู่แล้วครับเจ้าตัวไม่พลาดแน่นอนครับเมื่อมีประเด็นข่าวการคอนเฟิร์มเรื่องนี้ออกมาแกก็เริ่มปล่อยมุกเลยครับว่าช่วงหลังๆได้เข้าไปค่ายดิสนีย์แล้วภารกิจแรกก็คือเดดพูลต้องไปตามหาคนที่ฆ่าแม่ของแบมบี้ให้ได้ครับเรื่องจริงจะเป็นอย่างไรแรนเรโนตอบสั้นๆครับว่าไม่รู้เหมือนกันครับ อย่างไรก็ดีนะครับ แฟนๆ Marvel Cinematic Universe รู้ดีแล้วครับว่าการปรากฏตัวครั้งแรกใน Marvel Cinematic Universe ของ Deadpool คงไม่จำเป็นต้องรอหนังภาคหลักเท่าไหร่ครับ ตัวละครตัวไหนก็สามารถไปโผล่ในหนังเรื่องอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับ แบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่ Deadpool เนี่ยจะมีโอกาสไปปรากฏตัวในฐานะตัวละครสมทบ หรือไปปรากฏตัวในแบบของการ cameo หรือว่าสร้างสีสันก็ทำได้เหมือนกันครับ ก็เลยมีข่าวออกมาทันทีนะครับว่าหนัง 2 เรื่องที่กำลังทำอยู่นั่นก็คือ Spider-Man Homecoming 3 นะครับ แล้วก็ Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยเนื้อหาน่าจะเอื้อสุดๆแล้วครับที่ให้ตัวละคร Deadpool เข้าไปร่วมเข้าฉากได้ครับ ตอนนี้ก็เลยมีกระแสครับว่าอาจจะเป็น Spider-Man 3 ก็เป็นได้นะครับที่ Ryan Reynolds จะเข้าไปแจม แต่คงต้องตามติดกันต่อไปครับว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ครับ ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ Marvel Cinematic Universe รวมทั้ง Marvel Studio เนี่ยออกมาคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการนะครับว่า Deadpool จะอยู่ใน MCU แน่นอนครับ แต่ว่าอยู่แบบไหนปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอความคืบหน้าต่อไปก็แล้วกันนะครับ เชื่อว่าต้องรอจนหนังถ่ายเสร็จนั่นแหละครับ ทาง Marvel ถึงจะเปิดเผยข้อมูลอะไรออกมาให้เราได้รู้กันบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ติดตาม Major Movie Talk Short News เอาไว้แบบนี้ รับรองอัปเดตข่าวสารก่อนใครแน่นอนสำหรับตอนนี้หมดเวลาของคลิปนี้แล้วนะครับ ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ